สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natti Paa ค่ะ วันนี้นะคะเนจะมาแชร์วิธีการดาวน์โหลดรูปสวยๆนะคะ เอามาไว้เป็นหน้าปกคลิปของเราหรือว่าจะเอามาประกอบในคลิปวิดีโอของเราก็ได้นะคะ ที่สำคัญฟรีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะเพื่อนๆเปิด Google Chrome ขึ้นมาค่ะ แล้วพิมพ์คำว่า Pixabay นะคะ เว็บไซต์นี้นะคะจะเก็บรวบรวมรูปภาพไว้เยอะมากๆ มีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบที่เสียเงินด้วยนะคะ พอเข้ามาแล้วปุ๊บเลือกอันบนสุดค่ะเพื่อนๆ พอเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถพิมพ์นะคะ รูปภาพที่เพื่อนๆอยากได้ เช่น อาจจะเป็นคำว่าตุ๊กตาหมีนะคะ หรือว่าสายรุ้ง หรือว่า ดวงอาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าตัวอย่างนะคะเนี่ยจะพิมพ์คำว่าหมอกตอนเช้าแล้วกันค่ะเพื่อนๆ พอเราพิมพ์เสร็จนะคะ ก็จะมีรูปภาพเนี่ยโชว์ให้เราด้านล่างเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เพื่อนๆอยากดาวน์โหลดรูปไหนนะคะ ก็คลิกที่รูปภาพนั้นๆได้เลยค่ะ พอคลิกเข้ามานะคะ วิธีสังเกตนะคะ ว่าเป็นรูปภาพที่เสียตังค์หรือว่าเป็นฟรีนะคะ ก็มุมด้านขวาตรงนี้ค่ะ ถ้ามีคำว่าฟรีดาวน์โหลดก็คือฟรีนะคะ วิธีการก็คือคลิกคำว่าฟรีดาวน์โหลดตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีคำว่าดาวน์โหลดอยู่เขียวๆนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกขนาดรูปภาพตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลย พอโผล่หน้าจอนี้มาให้เพื่อนๆคลิกคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ ก็คือไม่ใช่หุ่นยนต์ค่ะ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดค่ะ เขาก็จะถามเราอะนะคะว่ารูปบันไดเนี่ยมีรูปไหนบ้าง เราก็เลือกนะคะ ว่าอันไหนเป็นรูปบันไดนะคะ ซึ่งแต่ละครั้งในการดาวน์โหลดเนี่ยก็จะมีการถามที่แตกต่างกันออกไปนะคะ จากนั้นก็คลิกคำว่าดาวน์โหลดค่ะเพื่อนๆ พอเราดาวน์โหลดเพื่อนจะเห็นว่ามีแถบด้านล่างมุมซ้ายเนาะกำลังดาวน์โหลด รูปภาพตอนนี้เนี่ยค่ะ ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เราก็จะได้รูปภาพรูปนี้ค่ะ ลงไปไว้ในคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ทีนี้เพื่อนๆอยากได้รูปไหนก็สามารถที่จะไปค้นหาด้านบนนะคะ ก็คือ search รูปภาพได้เลยนะคะ แต่วิธีการที่ไม่ต้องคลิก ตัว robot เนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะ sign in ตัว Google Account ก็ได้ หรือว่าตัว Facebook ก็ได้นะคะ เพราะว่าในครั้งถัดไปเนี่ยมันจะได้ง่ายในการดาวน์โหลด คือไม่ต้องเสียเวลาที่จะต้องมาคลิกว่าฉันไม่ใช่หุ่นยนต์ ฉันไม่ใช่หุ่นยนต์อะไรเงี้ยค่ะ บ่อยๆนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยลดระยะเวลาในการดาวน์โหลดค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆจะเห็นว่ารูปภาพเยอะมากๆนะคะ ที่สำคัญนะคะ มันฟรีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆอยากดาวน์โหลดรูปอะไรก็สามารถที่จะพิมพ์ keywords ตรงนี้ค่ะ หมายถึงว่าพิมพ์ตัวข้อความนะคะ หรือว่ารูปภาพที่เพื่อนๆต้องการนะคะ พิมพ์แบบนี้ค่ะ มันก็จะโผล่รูปภาพมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ ชอบรูปไหนก็สามารถที่จะคลิกแล้วก็ดาวน์โหลดลงเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยค่ะ จบไปแล้วค่ะสำหรับวิธีการดาวน์โหลดรูปภาพฟรีๆเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามาชมคลิปของเนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เนด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน